ผู้ชายปั๊บ นักราโสบดีใช้ลูกน้องเลยบอกเอาไปทิ้ง ที่กองหยาบเยื่อเลย ไปทิ้งที่กองหยาบเยื่อไปทิ้งแล้วก็หนีให้หมามันกินให้อะไรมันกินต่อไปทิ้งถังขยะให้เขาเก็บทิ้งไป ผลปรากฏว่า มีหมามีแร้งมาลุมอยู่แถวนั้นอ่ะจะกินเด็กคนนี้ แต่กินไม่ได้ เพราะอะไรป่ะ เพราะ มีบุญบารมีที่คอยช่วยเหลือพระปัจเจกพุทธเจ้าใครทำร้ายไม่ได้ แต่กรรมเริ่มส่งผลหรือยังเนี่ยกรรมที่ทิ้งลูกใช่ป่ะกรรมทิ้งลูกส่งผลแล้ว คอย ถูกโดดก็ทิ้งมั่งแหละครับเนี่ยบอกแล้วทำดีทำกรรมอะไรระวังเอาไว้ใครทำกรรมอะไรเนี่ยให้ระวังสิ่งนี้ไว้ คราวนี้จริงผลปรากฏว่ามี คนเดินผ่านมามีฐานะหน่อยเดินมาเห็นนี่แรงเห็นกามุงอยู่ก็ให้ลูกน้องไปดูว่าอะไร ผลปรากฏว่าเป็นเด็กนอนแว่ๆอยู่ ก็เลยเอามาเลี้ยง พอมาเลี้ยงปั๊บเนี่ย จะกล่าวถึงเศรษฐีคนหนึ่งเมื่อไปเฝ้าพระราชาแล้วก็เดินทางกลับมา พอดีมาเจอกับปุโรหิต มีเศรษฐีรวยมากในถิ่นนั้น ก็เลยถามปุโรหิตว่าปุโรหิตวันนี้มีอะไรแปลกๆมั่ง วันนี้มีอะไรดีๆมั่งช่วยเล่าช่วยบอกให้ฟังมั่ง ปุโรหิตก็บอกว่าท่านเศรษฐี อยากจะบอกความจริงว่าถ้าใครก็ตาม เกิดในวันนี้ จะได้เป็นเศรษฐี โอ้เศรษฐีรู้ปั๊บเชื่อเพราะมีความเชื่อว่าปุโรหิตนี่แม่น ก็เลยกลับไปบ้านภรรยาตัวเองกำลังจะออกลูกพอดี กำลังจะคลอดลูกโอ้ดีใจวันนี้ลูกเราคลอดแน่นอนวิ่งกลับไปบ้านไปเห็นว่าจะถามภรรยาภรรยาบอกยังไม่คลอด ก็เลยเศรษฐีบอกเราต้องหาเด็กที่เกิดวันนี้ดีกว่ามาเลี้ยงไว้ ก็ไปประกาศมาผลปรากฏมีเด็กที่เกิดวันนั้นคนเดียวคือโคสกะที่เขามาทิ้งเนี่ย ก็ไปขอซื้อมาหนึ่งถ้าเปรียบเทียบในสมัยก่อนประมาณ100,000 บาทนะขอซื้อมาเป็นลูกบุญธรรม ถ้าลูกเราเกิดอันนี้เป็นผู้ชายป่ะถ้าลูกเราเกิดเป็นผู้หญิงจะให้แต่งงานกับเด็กคนนี้ จะได้เป็นเศรษฐีของเมืองนี้ ภรรยาของเศรษฐีก็คลอดลูกออกมาผลปรากฏว่าเป็น ผู้ชาย ไอ้นี้เลยหมดความหมาย มันจะแย่งลูกเราเป็นเศรษฐีฉะนั้นเราจะต้องกำจัดมันซะก่อน เรียกนางกาลีมากาลีมานี่ เอาไอ้โคสกะไอ้ตัวน้อยๆไปทิ้ง สองแล้วโดนไล่กรรมกับกรรมวิบากว่ะโดนแล้วสองครั้งแล้ว อย่าเล่นกันในขณะพระอาจารย์พูดเดี๋ยวตายเป็น500 ชาติ ต้องเงียบฟังแบบนี้ดีเพราะฟังธรรมะต้องตั้งใจฟังอย่าเล่นกัน ก็เอาไปทิ้งที่กองทิ้งที่ นางกาลีจะทิ้งตรงไหนดีนะเอาไปทิ้งที่หน้าคอกโคดีกว่าวัวที่จะเดินออกอ่ะ ให้วัวเหยียบให้ตายไปเลยดีกว่า ผลปรากฏว่าวันนั้นไอ้เจ้าโคอุสุภาเป็นหัวหน้าโคน่ะทุกทีมันจะออกทีหลังเพื่อน แต่วันนี้มันเกิดอะไรก็ไม่รู้มัน วิ่งไปอยู่ข้างหน้าไปเห็นเด็กไปคล่อมเด็กไว้แล้วให้วัวเดินออกไปด้านข้าง ผลปรากฏว่าไม่ตายเจ้าของคอกวัวเห็นก็เลยเอาไปเลี้ยง เศรษฐีที่เอาไปทิ้งก็ถามกาลีว่ากาลีเด็กตายหรือยังเนี่ย บอกยังไม่ตายไปซื้อไม้100,000ซื้อกลับมาคืน ไปซื้อกลับมาเสร็จปั๊บกาลีเอาไปทิ้ง เอาไปฆ่าอีกนะ โอ้โหกี่ครั้งแล้วเนี่ย3แล้วเนาะคราวนี้ไปทิ้งไปทิ้งตรงไหนดีนางกาลีเฮ้ยวิธีเดียวที่จะ ให้ตายไปกลางคืนดีกว่าเอาไปวิ่งไปวางทิ้งที่ทางเกวียนแล้วให้เกวียน500เล่มเนี่ยเดินทับไปเลย อุบัติเหตุไปเลย นางกาลีเอาไปทิ้ง ผลปรากฏว่าเหมือนเดิม พอโคคันหน้ามาหยุดกึกหมดเลยไม่ยอมที่จะเหยียบเด็กคนนั้น เพราะบารมีที่ยังมีอยู่ ก็เจ้าของเกวียนก็ลงมาดูอ๋อเป็นเด็กเนี่ยเอาไปเลี้ยง ไปเลี้ยงอีกเศรษฐีรู้ข่าวอีกไปซื้อให้กาลีไปซื้อไปอีก100,000 บาท โอ้โหเศรษฐีได้จองล้างจองผลาญก็เหลือเกิน คราวนี้ก็บอกเรียกกาลีคราวนี้เอาแน่นอนหน่อยมันทิ้งที่มันแน่นอนแล้วฆ่าแน่นอนหน่อยให้แนบเนียน นางกาลีก็คิดว่ามีทางเดียวต้องให้ คราวนี้เอาไปทิ้งในป่าช้าดีกว่าให้ผีดิบกินเลยดีกว่าให้ปีศาจในป่าช้ากินกัน ผลปรากฏว่าไปทิ้งมีแพะที่อยู่ในป่าช้าเดินมาเต็มเลย มาปั๊บมีแม่แพะตัวหนึ่งสงสารให้เด็กร้องไห้เอานมตัวเองให้แพะกินครอบนั้นน่ะ ยืนเอานมแพะให้โคสกากิน นมแพะ ให้กับเด็กนั้นกินยืนค่อมอยู่ คราวนี้ฝ่ายคนเลี้ยงแพะพยายามไล่แพะไปทางอื่นแต่ไอ้เจ้าตัวนี้ไม่ยอมไป มันดื้ออย่างปลาลำปลาเหลือ ก็เลยไปเดินไปดู ผลปรากฏว่าเอานมให้เด็กกินอยู่ ก็เลยเห็นเด็กโอ้น่ารักเอาไปเลี้ยง รอ ถามกาลี เด็กตายยังบอกยังไม่ตายคนเลี้ยงแพะเอาไปเลี้ยงพุ่นไปซื้อไปอีก100,000 บาท โอ้โห หลาย นางกาลีหมดกำลังใจจะฆ่าวิธีไหนมีวิธีที่รอดวิธีเดียวที่จะให้แน่นอนที่สุด คราวนี้ได้มาแล้วเอาไปทิ้ง ก็เลยเอาไปทิ้งที่ หน้าผาเลยคราวนี้มันจะรอดมันรู้ไป จับโยนลงหน้าผาเลย นางกาลีก็จับเด็กคนนี้โกโตอะไรโกสกาเนี่ยทิ้งลงไปใน เหวเลย ผลปรากฏว่าทิ้งลงไป เจอกับยอดไม้ไผ่มันนิ่มสาลงมารอด ไม่ตายอันนี้ก็เลยโอ้ยต้องเป็นคนอื่นก็เป็นคนพวกเก็บหน่อไม้ก็ไปเลี้ยงไปซื้อมาเอง เมื่อไปซื้อมานี่เศรษฐีก็ ไม่ไหวละทิ้งไปทิ้งมาอายุกับ10 ปลายละ7 ขวบ8 ขวบกับ10แล้ว ไม่ตายสักทีก็เลยเอาเลี้ยงเองดีกว่า เศรษฐีบอกกาลีไหนๆก็เลี้ยงดีกว่า เมื่อเลี้ยงปั๊บก็ เอาละลูกเราก็โต ไอ้โคสกานี่ก็เป็นหนามทิ่มแทงจะแย่งความเป็นเศรษฐีต้องฆ่าอีกรอบนึงฆ่าตอนที่แต่ไม่ให้เรียนหนังสือนะ เขาไม่ให้เรียนหนังสือ ก็เอ๊ะทำยังไงดี เอาละเราต้องฆ่าถึงเวลาต้องฆ่าแล้วเราต้องฆ่าเองนางกาลีนี่ฆ่าไม่ได้เรื่องนะต้องอย่างฆ่าสิ เป็นเศรษฐีนี่มีหัวคิดแยบยลก็เลยเรียกโคสกามานี่ลูก เอาจดหมายนี้ไปส่งให้กับช่างหม้อช่างปั้นหม้อช่างเผาหม้อนะลูก เอาไปให้ ในจดหมายเขียนว่าช่างหม้อ ถ้าเด็กคนนี้มาถึงจัดการเชือด แล้วก็เผาทิ้งอย่าให้เหลือซาก อย่าให้เหลือซากเลยเผาทิ้งเลย แล้วก็เขียนจดหมายให้โคสกาเนี่ยใส่กระเป๋าไป เด็กคนนี้ก็ซื่ออ่านหนังสือก็ไม่ออก ก็เอาจดหมายใส่กระเป๋าแล้วก็เดินไปตามคำสั่งพ่อบอกไว้ ก็ ลงมาถึงในขณะนั้น ลูกชายแท้ๆของเศรษฐีเนี่ยกำลังเล่นสกาอยู่ ผลปรากฏเล่นกีตาก็แพ้เพื่อนหมดโขดก็โขดโมโหก็โมโหสู้ไม่ได้ ก็พอดีโคสกะมาพอดีพี่พี่ผมแพ้เขาเนี่ยพี่ช่วยเล่นเอาชนะเขาด้วย โคสกะบอกว่าน้องพี่มีภารกิจพ่อใช้พี่เนี่ยเอาจดหมายไปส่งให้กับช่างหม้อ ลูกชายก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรพี่พี่เล่นก่อน เอาชนะให้ได้จดหมายมานี่เดี๋ยวผมไปส่งเอง เสร็จ เฮ้ยน่ากลัวเหลือเกิน ผลปรากฏลูกชายของเศรษฐีรับภารกิจส่งจดหมายเอง เอาจดหมายแล้วก็รีบไปส่งฝ่ายโกตุหริก็ เล่นชนะเลยฝ่ายลูกชายของเศรษฐีแท้ๆเนี่ยไปบ้านของนายช่างหม้อผลปรากฏว่าเป็นไง เรียบร้อย ปาดคอเผาไม่ให้เหลือซากเลย ตามคำสั่งเศรษฐีและยิ้มรอรับรางวัล ที่เศรษฐีจะให้ เมื่อตอนเย็นเล่นสกาเสร็จโกตุหริก็กลับบ้านเมื่อกลับไปถึงบ้านพระเศรษฐีเห็นหน้าโกตุหริสะดุ้งหยงเลยเอ๊ะมันรอดได้ไงวะเนี่ย ก็รอลูกชายจะกลับมา ผลปรากฏลูกชายก็ยังไม่กลับมา ก็เลย ถามดูรู้ข่าวว่าเดสมอลเล่ซะแล้วเศรษฐีนี่เขาอ่อนแล้วลุกเลยล้มลงไปแล้วคลานลูกเลี้ยงพำเพอลำพันอ่ะ นึกถึงลูก โอ้โหลูกไปไหนลูกไปไหนอย่าฆ่าลูกฉันอย่าฆ่าลูกฉันนะไอ้งงกันใครเนี่ยรีบวิ่งไปบ้านของนายช่างหม้อ นายช่างหม้อเห็นเศรษฐีรีบมาดีอกดีใจ นึกว่าจะมาจ่ายรางวัลแล้ว <laughs> จะรางวัลมาให้ เอาละเรื่องมันยาวอีกชาติหนึ่งหลายชาติผมขอเล่าแค่นี้เพราะมันเสียเวลาเยอะเอาแค่นี้เนาะเพราะมันมีจนสุดท้ายพระสุดท้ายจนเบื่อหน่ายสังขารกันนะ ฉะนั้นพรุ่งนี้วันแม่อย่าลืมนะครับร่วมกิจกรรมแต่งตัวให้ดีแต่งตัวให้รอแต่งตัวให้สวย พรุ่งนี้รอพรุ่งนี้แต่งตัวให้รอให้สวยแล้วก็ เราจะร่วมพิธีกันเอา ตรงนี้คงจะไม่ไหวเพราะว่า มันเปียก พรุ่งนี้ฝนอาจตกท่านอาจารย์องอาจก็เลยเสนอแนะว่า ผ้าม่านเนี่ยไปใช้ในร่มดีกว่าเดี๋ยวเราหันหน้าไปด้านนู้นทำพิธีด้านนู้นดีกว่า เดี๋ยวก็สภาช่วยดำเนินการหันกลับไปไว้ในร่มดีกว่าท่านอาจารย์อาจเสนอแบบนั้น ท่านเรียนทั้งหลายครับผม ทำดีนะครับพยายามคิดดีทำดีพูดดีและชีวิตของเราจะดีเราจะดีได้เพราะเรามีความกตัญญู ต่อผู้มีพระคุณใครมีพระคุณต่อเราเราต้องกตัญญู กตุญอะไรครับ เป็นหนี้ ต้องตอบแทน มีแค้นต้องชำระ เราอยู่อะไรต่างๆดูพระคุณทุกสิ่งทุกอย่างมีพระคุณต่อเราเราก็นึกถึงพระคุณไว้แล้วเราก็อยู่จะได้อยู่อย่างมีความสุขมีความเจริญรุ่งเรืองตลอดในชีวิตของเราวันนี้ก็ขอสวัสดีขอบคุณอย่างมาก